ชั่นนะ แล้วก็โปรโมชั่น
เอา <laughs> ไปเลย เอาไป
โอเค
โปรโมชั่นนะพี่สวัสดี
โปรโมชั่น ครับผม
โปรโมชั่น
เรามาว่ากันถึงโปรโมชั่นปิดจบท้ายรายการ
เอาตัวนี้ก่อนนะ
ตัวดีตัวดีเริ่มต้น
ตัวดีนะ D Plus
ดีพัดเอาพัดที่แล้วเอาพัดนี้
ครับผม
Plus ที่แล้ว699 900ครับราคาเน็ต แต่มา Plus นี้นะครับเหลือแค่669 900อันนี้คือราคาเน็ต
อ่า
แล้วก็เรามีฟรีค่าจดทะเบียนให้ด้วย
ใช่
ครับผม
แถม home charge อีกต่างหาก
แถม home charge ฟรีค่าติดตั้ง
โอ้
Emergency Charge เราก็แถมให้
ใช่
ครับผม
ประกันชั้นหนึ่งพรบยังมีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิม
ทุกอย่างมีเหมือนเดิมครับผม
ครับผม
เพิ่มเติมคือ home charge
Home charge ครับ
ราคาลดลง
ลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม
ใช่
เราแถมให้กันเลยจบๆไป
ใช่ครับผม
นี่ก็มีประกัน
ถูกต้อง
warranty แบตเตอรี่ไอ้ warranty home charge ก็ม
ครับผมอันนี้รับประกันให้2ปีนะ
ี
home charge แต่เราฟรีค่าติดตั้งแค่6เดือน
ใช่ใช่ใช่ 6 เดือน6เดือนสิท
ครับผมเลย6เดือนเราจะไม่มีสิทธิ์นะครับ
ธิ์เครื่องนี่2 ปี
จ้าถูกต้อง
นับจากวันที่รับรถ
ที่ออกรับรถไป
ใช่ครับผมตัว X X Plus
X Plus นะครับรา
เอา X เดิมก่อน X เดิมก่อน X เดิม
X เดิมนะครับราคาพิเศษอยู่ที่779
อ่า
ราคาเต็มอยู่ที่
900 ราคาเต็มอยู่ที่829 900ตัว
อืม
Plus นะครับถ้าเป็น X Plus ราคาเต็มอยู่ที่839 900ราคาพิเศษแล้วเหลืออยู่
ใช่ 789
789 900ครับเพิ่มมา10,000
ใช่
ครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างก็เหมือนเดิมฟรี home charge ค่าติดตั้งค่าจดทะเบียนเราฟรีให้
ใช่ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
โน่นนี่นั่นครับเราฟรีให้หมด ครับผม
ไหนดูดิ X ใหม่อยู่ไหนนะ
นี่เราจะพามาดู
นี่อยู่ซ้ายมือ
แล้วก็ V Plus V Plus นี่ราคาเดิม เท่าไหร่นะคุณตั๊ก
V พัด 949
949
949 900
959
เหลือ899 900แต่ตัว Plus เอ้ยเมื่อกี้เราพูดตัว V ก่อนนะไอ้นี่เมื่อกี้พูดตัว
ใช่
V ไป
ใช่
V Plus นี่คือ959 900
ใช่ใช่ใช่
พิเศษเหลืออยู่909 900ครับผม
909 900
ก็ประมาณนี้ครับทุกอย่างก็ปกติแถมให้เหมือนเดิม
ประมาณนี้ ใช่ เรายังรับจองรับจองรับ
ครับผม
นั่นอยู่นะครับผม
แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว
ทีมงาน
Plus ว่ามันเป็นยังไง
ทีมงานยูนิคอร์นเรายังบริการทุกท่านอยู่
ครับผม ใช่แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะต่อไปให้พาไปดูให้ลูกค้าดูตัว Plus นะตัว
ด้วย ใช่ ตัวใหม่ตัวใหม่
Plus นะว่า เพิ่มเติมโซนคนโซนด้านหน้านี่ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง
อะไรยังไงมายังไงใช่ แตกต่างกับอันเก่ายังไง
ใช่ครับ
โอเค ครับผม ไป let's go
ไปดูกันครับผม
ดับเครื่องเลยนะ กุญแจอยู่ไหนครับผม
กุญแจอยู่นี่
คุณจะอยู่คุณปลั๊ก
โอเค